เราสามารถแปลข้อความในรูปภาพได้แล้วนะครับใน Line PC ทำยังไงครับ เดี๋ยวเราไป ติดตามกันในวิดีโอครับ บน Line PC นะครับเราสามารถแปลนะครับข้อความในรูปภาพได้แล้วนะครับ วิธีการก็ ให้เรานะไปที่รูปภาพนะที่เราต้องการจะแปลนะครับนะอย่างเช่นรูปนี้นะครับ แล้วให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตรงที่สแกนข้อความนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงสแกนข้อความนะครับ วิธีการแปลนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือ เราสามารถแปลข้อความ จากรูปภาพนะในรูปภาพตรงนี้ได้เลยกับนะมาเลือกภาษาต้นทางปลายทางตรงนี้นะครับ สมมติตัวเนี้ย นะข้อความมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เราต้องการแปลให้เป็นภาษาไทย เราก็กดแปลอย่างนี้นะครับ กดแปลตรงนี้เลยนะครับ ข้อความก็จะถูกแปลออกมาตรงนี้นะครับ หรือว่าเราต้องการจะแปลจากภาษาอังกฤษไปเป็นภาษาอื่นก็ได้นะครับ มีให้เลือกนะครับ หลายภาษาเลยนะครับ จะแปลเป็นญี่ปุ่นจีนนะครับ หรือเกาหลีนะครับ โปรตุเกสเยอรมันเนี่ยเราสามารถแปลได้หมดนะครับ เราก็เลือกภาษาปลายทางที่เราต้องการจะแปลนะครับ ก็จะออกมาเป็นภาษาแบบนี้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราสนทนานะครับ กับคู่สนทนาที่เป็นคนต่างชาติ หรือคนต่างภาษากันเนี่ยครับเราสามารถเอามาแปลตรงนี้นะเป็นตัวช่วยนะใช้การแปลตรงนี้เป็นตัวช่วยด้วยได้นะครับ นะไม่เฉพาะแต่ ตัว ที่เป็นรูปภาพนะครับ สามารถแปลจากข้อความก็ได้นะครับ สามารถแปลจากข้อความก็ได้นะครับนะเดี๋ยวค่อยไปสาธิตกัน อีกอันหนึ่งนะครับนะตัวนี้นะอันนี้คือการแปลแบบเลือกต้นทางภาษาต้นทางภาษาปลายทางนะครับ อันที่สองก็คือการแปล นะในรูปภาพเลยนะครับ ให้เราเข้าไปคลิกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แสดงคำแปลในรูปเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเลือกภาษาต้นทางปลายทางเป็นยังไง มันก็จะประเก็บแปลออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แปลให้มาข้างในรูปภาพที่เราต้องการจะแปลเลยนะครับ สมมติ เรากดใหม่ เราเปลี่ยนภาษาปลายทางนะครับ เป็นภาษาของไทยนะครับ เขาก็จะแปลให้มานะในรูปภาพตัวนี้เลยนะอันนี้ก็รวดเร็วนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ2นะวิธีการแปลจากข้อความนะครับ เหมือนกันสมมุติ มันก็ แปลได้เลยโดยตรงนะครับ แบบนี้ นะครับ ให้เรากดไปที่ข้อความนะที่เราต้องการจะแปลสมมุติคู่สนทนาของเราเป็นคนต่างชาตินะครับ นะเขาพิมพ์มาภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ แล้วก็กด คลิกนะครับ แล้วก็แปลนะครับ นะครับแบบนี้นะได้เลยนะครับ หรือนะครับเราต้องการสื่อสารนะครับจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถทำได้นะครับ โดยการ ใส่ตรงนี้นะใส่ภาษาต้นทางเป็นภาษาไทย แล้วก็ให้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถนะครับ Copy นะตรงนี้นะครับ ไปวางแล้วก็สนทนานะกับ คู่สนทนาของเราได้เลยนะครับนะเราสามารถสนทนากับชาวต่างชาติได้อย่างสบายๆนะครับนะจาก การแปล ในไลน์ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็สามารถสื่อสารกันในไลน์ได้โต้ตอบกันได้ โดย ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไป พึ่งพา แอปตัวอื่นอีกนะครับ อันนี้นะก็ทำให้ เราสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็เนี่ยก็เป็นประโยชน์ของ นะการแปลภาษานะครับใน Line นะครับ ก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ คนที่มีเพื่อนต่างชาติหรือว่าคนที่ ทำธุรกิจค้าขายนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์ธุรกิจ นะของคุณมากขึ้นนะครับเอาลองเอาไปทำกันดูนะครับ บน Line PC นะครับ บน Line PC ให้กับส่วน Line ในมือถือนะครับ ยังไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ วิธีการแปล Line นะครับ วิธีการแปลภาษาใน Line มือถือนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะใช้วิธีการแปลผ่าน Google นะครับผ่าน Google นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับในวิดีโอ ต่อไปนะครับวิดีโอนี้ก็มาแนะนำ Line บน PC ก่อนนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้นะครับกับ วิธีการสนทนาของคุณได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุก Subscribe นะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับดันกันไปให้ถึง 10,000 นะครับ 10,000 ซับนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ